VOA News.
สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในเช้าวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม ปี 2565 ตามเวลาในประเทศไทยครับ วันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล และหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ กองบัญชาการทัพเรือทะเลดำของรัสเซียถูกโจมตีด้วยโดรนติดระเบิด ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐแนนซี่ เพโลซียืนยันแผนเยือนเอเชียแต่ไม่ระบุว่าจะแวะไต้หวันหรือไม่ นักวิเคราะห์คาดครับว่าเกาหลีเหนือจะทำการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์รอบใหม่ในเร็วนี้แล้ว อดีตประธานาธิบดีฟิเดล รามอสแห่งฟิลิปปินส์ถึงแก่อสัญกรรมในวัย 94 ปี และประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐติดโควิดรอบที่ 2 และต้องทำการแยกตัวทำงานอีกครั้ง ในส่วนของเสริมข่าววันนี้แพทย์หนุนกระแสสวมใส่อุปกรณ์ติดตามข้อมูลสุขภาพและนักวิจัยพบวิธีคำนวณความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการปล่อยมลพิษของแต่ละประเทศแล้วติดตามทั้งหมดนี้หลายประเด็นในข่าวสดสายตรงจาก VOA กรุงวอชิงตัน มากันที่ข่าวแรกวันนี้นะครับกองบัญชาการกองเรือทะเลดำของรัสเซียถูกโจมตีโดยเครื่องโดรนติดระเบิดขนาดเล็กในวันอาทิตย์ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 6 คนตามรายงานของสำนักข่าว AP ครับ ในส่วนการโจมตีด้วยโดรนที่กองบัญชาการกองเรือรัสเซียในเมืองเซวาสโตโพลในวันอาทิตย์นั้นยังไม่มีผู้ใดออกมาแสดงความรับผิดชอบครับแต่ AP ระบุว่าลักษณะของระเบิดแสวงเครื่องขนาดเล็กที่ใช้นั้นบ่งชี้ถึงความน่าจะเป็นว่าเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบยูเครนที่ต้องการขับไล่กองกำลังรัสเซียออกจากเมืองดังกล่าว โอกาโควิติดีนักการเมืองชาวรัสเซียในไครเมียบอกกับสำนักข่าว RIA Novosti ของรัฐบาลมอสโกว่าตัวโดรนนั้นถูกปล่อยขึ้นในเมืองเซวาสโตโพลและเจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนกรณีดังกล่าวในฐานเป็นการก่อการร้ายแล้ว ภายหลังเกิดการโจมตีครั้งนี้ทางการไครเมียได้ยกระดับการเตือนภัยก่อการร้ายของแคว้นนี้สู่ระดับสีเหลืองซึ่งเป็นระดับสูงสุดอันดับที่ 2 แล้วด้วยครับ เมืองเซวาสโตโพลซึ่งถูกรัสเซียยึดครองไปพร้อมๆกับเมื่อตอนมีการผนวกคาบสมุทรไครเมียในปี 2014 ตั้งอยู่ห่างจากทางใต้ของแผ่นดินใหญ่ของยูเครนราว 170 กิโลเมตรครับ ฝ่ายข่าวของกองเรือทะเลดำเปิดเผยว่าตัวโดรนติดระเบิดนั้นเป็นอุปกรณ์ประกอบมือและระบุว่าเป็นระเบิดที่มีแรงทำลายล้างต่ำครับ รายงานการโจมตีดังกล่าวมีออกมาขณะที่รัสเซียจัดงานเฉลิมฉลองวันกองทัพเรืออยู่ครับโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเข้าร่วมพิธีแสดงสัญญานุภาพกองเรือที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กและประกาศว่ารัสเซียกำลังจะได้รับสิ่งที่ผู้นำเครมลินเรียกว่าเป็นขีปนาวุธแบบร่อนเซอร์คอนความเร็วเหนือเสียงอันน่าเกรงขามในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้ว ทางนี้วุธความเร็วเหนือเสียงที่ว่านี้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว5 มัคหรือ 5 เท่าของความเร็วเสียงและมีความคล่องตัวสูงทั้งยังให้ผู้ใช้งานบังคับทิศทางระหว่างเคลื่อนที่ได้ด้วยโดยขีปนาวุธชนิดนี้แตกต่างจากขีปนาวุธแบบทิ้งตัวที่สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วอย่างน้อย 5 มัคแต่มีความคล่องตัวที่จำกัดและต้องยิงไปตามเป้าเท่านั้นครับ ความสามารถของอาวุธประเภทที่มีความคล่องตัวสูงและเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าเสียงนี้ถือเป็นความได้เปรียบสำหรับประเทศที่มีไว้ในครอบครองมากครับเพราะจะสามารถหลบหลีกระบบต่อต้านต่างๆที่มีใช้อยู่ในปัจจุบันได้อย่างสบาย และไปที่ยูเครนครับในการแถลงข่าวรายวันเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้เรียกร้องให้ประชาชนในเขตปกครองดอนเนสทำการอพยพลี้ภัยสงครามที่รุนแรงขึ้นขณะที่ฝ่ายรัสเซียพยายามเดินหน้ายึดครองพื้นที่ดังกล่าวในภาคตะวันออกของยูเครนให้ได้ครับ รายงานข่าวระบุว่าประชาชนหลายแสนคนที่มีทั้งเด็กและผู้สูงอายุอยู่ด้วยยังคงติดอยู่ในพื้นที่สู้รบในแคว้นดอนบาสอยู่ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ระบุด้วยว่ายิ่งมีการอพยพออกจากเขตปกครองดอนเนสในตอนนี้เท่าใดยิ่งมีผู้ที่จะถูกกองทัพรัสเซียสังหารน้อยลงเท่านั้นและกล่าวว่าหลายคนปฏิเสธที่จะทิ้งบ้านของตน ในช่วงเช้าวันเสาร์นะครับยูเครนเรียกร้องให้รัสเซียออกมารับผิดชอบต่อการยิงขีปนาวุธเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ส่งผลให้เชลยศึกยูเครนหลายสิบคนที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในพื้นที่ที่กองทัพมอสโกควบคุมเสียชีวิตลง รัฐบาลยูเครนยังได้แจ้งต่อองค์การสหประชาชาติและคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ ICRC ให้เร่งทำการสอบสวนประเด็นนี้โดยทันทีครับและ ICRC เปิดเผยในวันเสาร์ว่าทางองค์กรยังไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าไปในพื้นที่ที่มีการโจมตีซึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกของยูเครนเลย ในกรณีนี้นะครับทั้งรัสเซียและยูเครนต่างกล่าวหากันและกันว่าเป็นผู้ทำการโจมตีครับแต่ยังไม่มีใครสามารถตรวจสอบคำกล่าวอ้างของทั้งสองได้และตราบจนบัดนี้ยังไม่มีองค์การความช่วยเหลือระหว่างประเทศใดที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในพื้นที่ที่ถูกยิงโจมตีได้ครับ และรัสเซียออกแถลงการณ์ในวันอาทิตย์ครับว่ามอสโกได้ขอเชิญผู้เชี่ยวชาญของ UN และกาชาดเข้าสอบสวนการเสียชีวิตที่เรือนจำดังกล่าวแล้วตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ครับ มาที่สหรัฐกันต่อครับ ประธานสภาผู้แทนราษฎรสสแนนซี่ เพโลซียืนยันรายละเอียดแผนการเดินทางเยือนเอเชียซึ่งไม่ได้ระบุว่า จะสนใจคำขู่ของรัฐบาลจีนและแวะเยือนไต้หวันหรือไม่ครับ ในแถลงการณ์ที่มีออกมาในวันอาทิตย์สสเพโลซีระบุว่าตนจะนำคณะสมาชิกสภาคองเกรสสังกัดพรรคเดโมแครตจำนวน 5 คนเดินทางเยือนเอเชียเพื่อยืนยันคำมั่นอันหนักแน่นและไม่สั่นคลอนของอเมริกาที่จะอยู่เคียงข้างพันธมิตรและมิตรสหายทั้งหลายในภูมิภาคนี้ครับ แถลงการนี้เปิดเผยด้วยว่าคณะผู้แทนสหรัฐจะเยือนสิงคโปร์ มาเลเซีย เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น โดยจะมีการแวะที่ฮาวายเพื่อรับฟังการสรุปสถานการณ์โดยกองบัญชาการภูมิภาคอินโดแปซิฟิกด้วยครับ ตั้งแต่มีข่าวว่าสสเพโลซีมีแผนจะเยือนไต้หวัน รัฐบาลจีนก็ออกมาเตือนอย่างต่อเนื่องว่าการเดินหน้าแผนการเดินทางนี้เป็นการละเมิดสิ่งที่ปักกิ่งมองว่าเป็นอธิปไตยของตนเหนือเกาะแห่งนี้ที่ยอมรับไม่ได้เลย และในการหารือระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ผู้นำจีนได้ออกคำเตือนว่าใครก็ตามที่เล่นกับไฟก็จะถูกทำลายด้วยไฟนั่นเอง ตามรายละเอียดจากการประชุมที่รัฐบาลจีนเปิดเผยออกมาครับ นอกจากนั้นกระทรวงการต่างประเทศจีนยังประกาศด้วยว่ากรุงปักกิ่งจะดำเนินการอย่างหนักหน่วงและใช้มาตรการตอบโต้ต่อการเดินทางเยือนของสสเพโลซีด้วย ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวเปิดเผยวันศุกร์ครับว่ายังไม่มีหลักฐานใดๆที่บ่งชี้ว่ากองทัพจีนกำลังเตรียมการครั้งใหญ่เพื่อรุกไต้หวัน แต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจีนประกาศว่ากองทัพของตนกำลังทำการซ้อมรบโดยใช้กระสุนจริงยิงที่บริเวณนอกชายฝั่งของตนที่หันหน้าเข้าหาไต้หวัน โดยระยะเวลาของการฝึกซ้อมนั้นคือตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาตามเวลาในจีนตามรายงานของสำนักข่าวซินหัวครับ และในวันอาทิตย์สื่อของรัฐบาลจีนรายงานว่าโฆษกของกองทัพอากาศจีนรายหนึ่งกล่าวว่ากรุงปักกิ่งมีความตั้งใจอันแน่วแน่และมีความสามารถที่เพียงพอที่จะปกป้องอธิปไตยของประเทศและบูรณภาพแห่งดินแดน โดยระบุด้วยว่าจีนนั้นมีเครื่องบินรบหลายลำที่สามารถบินวนรอบเกาะอันแสนมีค่าของมาตุภูมิของเราได้ครับ ยังอยู่ที่เอเชียนะครับ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่าคำปราศัยอันดุเดือดของผู้นำเกาหลีเหนือคิมจองอึนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คือสัญญาว่า เกาหลีเหนือกำลังจะทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ครั้งใหม่เร็วๆนี้เพื่อตอบโต้ที่สหรัฐเตรียมร่วมซ้อมรบแบบเต็มรูปแบบกับเกาหลีใต้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าครับ คุณทรงพจน์สุภาผลเรียบเรียงรายงานจากผู้สื่อข่าว VOA คริสตี้ลีมานำเสนอครับ
เมื่อวันพุธที่แล้วผู้นำเกาหลีเหนือคิมจองอึนกล่าวปราศัยเนื่องในโอกาสครบรอบ 69 ปีการจัดทำสนธิสัญญาสงบศึกที่นำไปสู่การสิ้นสุดของสงครามเกาหลี โดยในช่วงหนึ่งผู้นำคิมกล่าวว่าคลังอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือพร้อมอย่างเต็มที่ในการแสดงแสนยานุภาพที่แท้จริงเพื่อภารกิจสำคัญ คิมจองอึนกล่าวหาสหรัฐว่ายุยงปลุกปั่นเกาหลีใต้และร่วมจัดการซ้อมรบขนาดใหญ่ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของเกาหลีเหนือ พร้อมยืนยันว่าการซ้อมรบครั้งนี้กำลังทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือถึงจุดที่ปะทะกันอย่างรุนแรง คำกล่าวของผู้นำคิมมีขึ้นในขณะที่เจ้าหน้าที่สหรัฐและเกาหลีใต้ประเมินว่าเกาหลีเหนือได้เตรียมพร้อมสำหรับการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ครั้งที่ 7 สำเร็จแล้วนะครับ ความร่วมมือทางทหารระหว่างกรุงวอชิงตันกับกรุงโซลเพิ่มขึ้นมากในช่วงที่ผ่านมา โดยคาดว่าการซ้อมรบครั้งใหญ่ร่วมกันนี้จะมีขึ้นอีกครั้งในช่วงปลายเดือนสิงหาคม หลังจากที่ถูกยกเลิกหรือลดขนาดลงในช่วงรัฐบาลอดีตประธานาธิบดีมูนแจอินแห่งเกาหลีใต้ ผู้ซึ่งสนับสนุนแนวทางการเจรจาอย่างสันติกับกรุงเปียงยาง แกรี่ ซามอร์ อดีตผู้ประสานงานด้านการควบคุมอาวุธอำนาจทำลายล้างสูงของรัฐบาลสหรัฐในสมัยประธานาธิบดีบารักโอบามา เชื่อว่าการที่ผู้นำคิมออกมากล่าวถึงนิวเคลียร์ในครั้งนี้ เพราะว่าได้เตรียมการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ครั้งที่ 7 ไว้แล้ว และอาจใช้วิธีกล่าวหาการซ้อมรบของสหรัฐกับเกาหลีใต้ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความตึงเครียดยิ่งขึ้นบนคาบสมุทรเกาหลี เป้าหมายเพื่อหาข้ออ้างสนับสนุนการตัดสินใจทดสอบอาวุธนิวเคลียร์นั่นเองนะครับบรูซ คลิงเนอร์ นักวิชาการอาวุโสแห่งสถาบัน Heritage Foundation กล่าวว่าการที่ผู้นำคิมออกมาวิจารณ์การซ้อมรบระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้ว่าสั่นคลอนความมั่นคงของคาบสมุทรเกาหลีนั้นเป็นวิธีที่นำมาใช้เพื่อแสดงให้เห็นว่าเกาหลีเหนือคือฝ่ายที่ถูกกระทำมากกว่าจะเป็นฝ่ายที่ละเมิดมติของสหประชาชาติเรื่องการทดสอบนิวเคลียร์ ขณะที่แกรี่ ซามอร์เชื่อว่าคำกล่าวหาของผู้นำคิมครั้งนี้อาจทำให้จีนและรัสเซียมีท่าทีต่อต้านหากสหประชาชาติจะเพิ่มมาตรการลงโทษต่อเกาหลีเหนือที่ทดสอบอาวุธนิวเคลียร์นะครับ ในการกล่าวปราศัยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคิมจองอึนยังเตือนด้วยว่ากองทัพเกาหลีเหนือเตรียมพร้อมแล้วสำหรับการเผชิญหน้าทางทหารกับสหรัฐและยังระบุชื่อประธานาธิบดีคนใหม่ของเกาหลีใต้ยูนซุกยอเป็นครั้งแรกด้วยว่าเป็นผู้ทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศรุนแรงขึ้น เอวาน เรเวียอดีตเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐซึ่งมีประสบการณ์เรื่องการเจรจากับเกาหลีเหนือ ชี้ว่าการที่ผู้นำคิมกล่าวโจมตีประธานาธิบดียูนโดยตรงนั้นถือเป็นการส่งสัญญาณว่าปฏิเสธนโยบายเกาหลีเหนือของประธานาธิบดียูนซึ่งรวมถึงการเสนอความช่วยเหลือให้แก่กรุงเปียงยางการช่วยเกาหลีเหนือพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนแลกกับการยุติโครงการนิวเคลียร์ นักวิเคราะห์ผู้นี้กล่าวว่าเปียงยางจำเป็นต้องตอบโต้ต่อท่าทีแข็งกร้าวของรัฐบาลเกาหลีใต้ชุดใหม่รวมทั้งยุทธศาสตร์ทำลายห่วงโซ่นิวเคลียร์ซึ่งจัดทำขึ้นเมื่อราว10 ปีก่อนโดยมีเป้าหมายขัดขวางการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือและรวมถึงการโจมตีเครือข่ายขีปนาวุธสถานที่สำคัญและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกรุงเปียงยางหากจำเป็นนะครับโดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ทหารเกาหลีใต้ได้พบเจรจากับประธานาธิบดียูนเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมเกี่ยวกับการจัดตั้งศูนย์บัญชาการยุทธศาสตร์ทำลายห่วงโซ่นิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือภายในปีค.ศ. 2024 ด้วย ทางด้านแฮร์รี่ คาเซียนิส ประธานของ Rogue States Project เห็นด้วยนะครับว่าคำปราศัยเชิงข่มขู่ของผู้นำคิมแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลเปียงยางพร้อมต่อต้านนโยบายของรัฐบาลเกาหลีใต้ชุดใหม่ที่ต้องการเพิ่มความร่วมมือทางทหารกับอเมริกา และพร้อมเผชิญหน้ากับความเป็นพันธมิตรของสหรัฐกับเกาหลีใต้ ซึ่งอาจหมายถึงการทดสอบขีปนาวุธและนิวเคลียร์มากขึ้นต่อจากนี้ครับ ทรงพจน์สุภาผล VOA ไทย กรุงวอชิงตัน
ขอบคุณครับคุณทรงพจน์ อีกประเด็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ครับ อดีตประธานาธิบดีฟิเดล วาลเดส รามอส แห่งฟิลิปปินส์ถึงแก่อสัญกรรมในวันอาทิตย์ด้วยวัย 94 ปีตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ครับ อดีตผู้นำฟิลิปปินส์ท่านนี้เป็นอดีตนายทหารที่ร่วมรบในสงครามเกาหลีและสงครามเวียดนาม ก่อนจะหันมาเล่นการเมืองและก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญด้านความมั่นคงของประเทศ ในช่วงของรัฐบาลอดีตประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส ซีเนียร์และสามารถกุมชัยชนะในการเลือกตั้งทั่วประเทศขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี 1992 ครับ ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส จูเนียร์ผู้นำรัฐบาลฟิลิปปินส์คนปัจจุบันออกแถลงการณ์ที่ระบุว่าครอบครัวของเราขอไว้อาลัยร่วมกับประชาชนชาวฟิลิปปินส์ในวันอันน่าเศร้านี้ เราไม่ได้เพียงแต่สูญเสียผู้นำที่ดีไปหนึ่งคน แต่ยังสูญเสียสมาชิกของครอบครัวไปด้วยครับ รายงานข่าวระบุว่าในช่วงที่ดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศอยู่ 6 ปีนั้น อดีตประธานาธิบดีรามอสเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการเปิดเศรษฐกิจต้อนรับการลงทุนจากต่างชาติ ด้วยการผ่อนคลายกฎเกณฑ์และนโยบายเปิดเสรีต่างๆ และการสลายการผูกขาดในธุรกิจขนส่งและสื่อสารของฟิลิปปินส์ทั้งยังได้รับการจดจำว่าเศรษฐกิจของประเทศรุ่งเรืองขึ้น และระดับความยากจนลดลงเพราะนโยบายของอดีตผู้นำคนนี้ด้วยครับ ขณะนี้ทุกท่านกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ มาติดตามรายงานข่าวเกี่ยวกับสุขภาพกันบ้างครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 อีกครั้งครับในวันเสาร์หรือไม่ถึง 3 วันหลังจากแพทย์อนุญาตให้ยุติการแยกตัวเพื่อควบคุมการแพร่กระจายเชื้อจากการติดเมื่อครั้งก่อนตามรายงานของทำเนียบขาวครับ นายแพทย์เควินโอคอนเนอร์ แพทย์ประจำทำเนียบขาวเปิดเผยว่าประธานาธิบดีไบเดนไม่ได้มีอาการป่วยใดๆและยังรู้สึกปกติดีอยู่ ตามคำแนะนำของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐหรือ CDC ประธานาธิบดีไบเดนจะต้องทำการแยกตัวออกจากผู้อื่นอีกครั้งเป็นเวลา 5 วันครับ รายงานข่าวระบุว่าการกลับมาติดเชื้ออีกครั้งหลังเพิ่งหายป่วยอย่างที่เกิดขึ้นกับผู้นำสหรัฐนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ไม่บ่อยนักและ CDC ชี้ว่าส่วนใหญ่ของผู้ป่วยที่กลับมาติดเชื้อใหม่เช่นนี้มักมีอาการไม่รุนแรงและกล่าวว่าเท่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีกรณีที่มีผู้ป่วยอาการหนักมาก่อนด้วยครับ และไปที่นิวยอร์กครับมหานครนิวยอร์กประกาศให้โรคฝีดาษลิงหรือ Monkeypox เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุขหลังตัวเลขของผู้เสี่ยงติดเชื้อพุ่งสูงอย่างมากครับ นายกเทศมนตรีเอริก แอดัมส์และนายแพทย์อัชวิน วาซานหัวหน้าสำนักงานสาธารณสุขรัฐนิวยอร์กร่วมกันออกแถลงการณ์ที่ระบุว่านิวยอร์กซิตี้กำลังกลายมาเป็นศูนย์กลางการระบาดและเราประเมินว่ามีชาวนิวยอร์กราว 150,000 คนที่กำลังมีความเสี่ยงติดโรคฝีดาษลิงอยู่ในขณะนี้ครับ แถลงการร่วมนี้ยังระบุด้วยว่าทางการนิวยอร์กได้เร่งขยายการตรวจและแจกจ่ายวัคซีนรวมทั้งบริการการรักษาให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและจะเร่งหาวัคซีนเพิ่มให้เร็วที่สุดเพราะต้องมีการรับมือการระบาดครั้งนี้อย่างรวดเร็วทั้งในระดับชาติและระดับโลก ทั้งนี้วันศุกร์ที่ผ่านมาเคที่โฮคุน ลงนามซึ่งเป็นผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารประกาศสถานการณ์ภัยฉุกเฉินทั่วรัฐไปแล้วเนื่องจากการระบาดของฝีดาษลิงครับโดยมีการระบุด้วยว่า1ใน4ของผู้ป่วยฝีดาษลิงในสหรัฐนั้นอยู่ในรัฐนิวยอร์กครับก่อนหน้านี้องค์การอนามัยโลกเพิ่งประกาศให้โรคฝีดาษลิงเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุขโลกที่นานาประเทศต้องเฝ้าระวังกันแล้วครับ ในส่วนของรายงานเกี่ยวกับวิวัฒนาการด้านสุขภาพนะครับกระแสการใส่อุปกรณ์เทคโนโลยีที่ติดตามข้อมูลสุขภาพในสหรัฐกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นครับนอกจากนี้แพทย์ได้ระบุว่าผู้ป่วยที่สวมใส่อุปกรณ์ดังกล่าวยังสามารถโอนถ่ายข้อมูลด้านสุขภาพที่เป็นประโยชน์เพื่อให้แพทย์สามารถทำการวินิจฉัยและทำการรักษาได้อย่างแม่นยำขึ้นด้วยครับคุณจนินทร์ ภักดีธรรมมีรายละเอียดในเรื่องนี้เพิ่มเติมจากผู้สื่อข่าว VOA จูลี่ ทาโบมานำเสนอครับ
ปัจจุบันคนจำนวนมากขึ้นได้หันมาติดตามข้อมูลการออกกำลังกายและสุขภาพของตน ผ่าน Biowearable Device ซึ่งเป็นอุปกรณ์ติดตามและแสดงผลค่าต่างๆ ที่เชื่อมต่อกับนาฬิกาอัจฉริยะ หรืออุปกรณ์แท็บเล็ต เฟร็ดผู้รักการทำสวนที่เป็นเบาหวาน เป็นหนึ่งในกลุ่มคนข้างต้น และเขาให้สัมภาษณ์กับ VOA โดยขอไม่เปิดเผยนามสกุลของตนเองว่า เขาสามารถมีความสุขกับกิจกรรมการทำสวนได้มากขึ้น เพราะสามารถควบคุมเบาหวานได้ เฟร็ดบอกว่าก่อนหน้านี้ตนเองมีความกังวลเกี่ยวกับเบาหวาน และต้องตรวจระดับน้ำตาลในเลือดด้วยการเจาะเลือดและหยดลงบนแผ่นทดสอบ แต่ตอนนี้สามารถตรวจดูได้ว่าอาการเบาหวานเป็นอย่างไรได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งช่วยทำให้จิตใจสงบขึ้นมาก เฟร็ดใส่อุปกรณ์ BioWearable ที่ติดเข้ากับร่างกายของเขา ซึ่งทำการบันทึกระดับน้ำตาลในเลือดของเขาอย่างต่อเนื่องทำให้ทั้งตัวเขาและคุณหมอทราบค่าข้างต้นได้ตลอดเวลา และนอกจากเฟร็ดแล้วยังมีผู้ใช้อุปกรณ์ BioWearable ในกิจกรรมอื่นๆด้วย โซเฟียแพนชา สาวน้อยวัย 11 ปีที่ได้นาฬิกา Apple Watch เป็นของขวัญวันเกิด บอกว่าเธอใส่ Apple Watch เพื่อนับจำนวนก้าว ตรวจดูอัตราการเต้นของหัวใจ และติดตามดูกิจกรรมในชีวิตประจำวันต่างๆ อย่างที่กล่าวมาก่อนหน้า ผู้ใช้งานอุปกรณ์นี้สามารถใช้ข้อมูลต่างๆ ที่บันทึกมาเพื่อให้แพทย์ประเมินสุขภาพของตนได้อย่างสะดวก นายแพทย์ริชาร์ด เมลานี อายุรแพทย์หัวใจ และหัวหน้าภาคการฟื้นฟูสุขภาพแห่ง Ochsner Health System ในเมืองนิวออร์ลีนส์ของรัฐลุยเซียนา อธิบายให้ VOA ฟังเกี่ยวกับประโยชน์ของการใช้อุปกรณ์ Biowearable นายแพทย์ผู้นี้กล่าวว่า ผมสามารถดึงข้อมูลการวิเคราะห์การเดินออกจากโทรศัพท์ของผู้ที่มาปรึกษาได้ นอกจากนั้น Apple Watch ยังตรวจจับการล้มของผู้ป่วยได้ด้วย ในเวลาเพียง1สัปดาห์ ผมได้รายละเอียดข้อมูลที่ปกติจะต้องใช้เวลาเก็บถึง1ปี ถึงกระนั้นความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของข้อมูลด้านสุขภาพของตนยังถือเป็นประเด็นสำคัญที่ผู้คนให้ความสนใจพอควร แต่ประเด็นดังกล่าวกลับเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับเหตุผลที่นายแพทย์มิลานีเลือกที่จะพึ่งพาอุปกรณ์ไฮเทคกลุ่มนี้ เพราะแพทย์ผู้รักษานั้นต้องการข้อมูลที่เชื่อถือได้ และได้รับการจัดเก็บมาอย่างดี เหมือนกับผู้ป่วยนั้นเชื่อด้วยเช่นกันทั้งนี้อุปกรณ์ติดตามการเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพนั้นมีอยู่หลายแบบ อย่างเช่นกรณีของเฟร็ดนั้น เป็นอุปกรณ์ที่มีเซ็นเซอร์ ซึ่งใช้ติดเข้ากับร่างกาย โดยที่เฟร็ดต้องใส่รหัสผ่านลงบนโทรศัพท์มือถือก่อน ถึงจะมีการโอนถ่ายข้อมูลจากเครื่องส่งสัญญาณของอุปกรณ์ได้ เฟร็ดกล่าวทิ้งท้ายว่า เวลาคุณนึกถึงหัวใจ ความดันเลือด หรือระดับน้ำตาลในเส้นเลือด คุณอาจจะหมกมุ่นได้ แต่อุปกรณ์ที่ผมใส่อยู่นั้น ช่วยขจัดความหมกมุ่น หรือความกังวลทิ้งไปทันทีปัจจุบันมีการพัฒนาเทคโนโลยีให้ทันสมัยมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ข้อกังวลเกี่ยวกับความน่ารำคาญจากการมีอุปกรณ์ประเภทนี้ติดตัวลดลงไปอย่างมาก และทำให้การเก็บบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพโดยนาฬิกาอัจฉริยะ หรือโทรศัพท์มือถือเป็นเรื่องง่ายอย่างรวดเร็วไปโดยปริยาย จนินภักดีธรรม VOA ภาคภาษาไทยรายงาน
ขอบคุณครับ คุณจนิน ทุกท่านสามารถรับฟังหรืออ่านรายงานของเราอีกครั้งได้ทางเว็บไซต์ voathai.com และติดตามเราผ่านช่องทางอื่นๆ ทั้ง Facebook Instagram Twitter และ YouTube VOA Thai และติดตามเราทางช่องทางใหม่ Spotify ได้ตลอดเวลานะครับ มาติดตามประเด็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจกันบ้างครับ ผลการสำรวจล่าสุดเปิดเผยว่าภาคการผลิตของจีนหดตัวเกินคาดในเดือนกรกฎาคมครับ หลังจากมีการฟื้นตัวมาบ้างจากเดือนก่อนหน้า ขณะที่มีการแพร่ระบาดรอบใหม่ของโคโรนาไวรัสภายในประเทศ และสภาพเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวส่งสัญญาณลบต่อการความต้องการสินค้าครับ รายงานดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือ PMI อย่างเป็นทางการที่สำนักสถิติแห่งชาติจีนหรือ NBS เปิดเผยออกมาในวันอาทิตย์ระบุว่าดัชนีดังกล่าวของจีนลดลงจาก 50.2 จุดในเดือนมิถุนายนมาอยู่ที่ 49 จุดในเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นการหดตัวถึงระดับต่ำสุดในรอบ 3 เดือนครับ ตัวเลขดังกล่าวยังต่ำกว่าค่ามัธยฐานที่ 50.4 จุดที่สำนักข่าวรอยเตอร์สำรวจมาจากการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ต่างๆด้วย เจ้าชิงเหอ นักสถิติอาวุโสของ NBS ระบุในแถลงการณ์ที่โพสต์ขึ้นทางเว็บไซต์ของสำนักว่า การหดตัวอย่างต่อเนื่องในอุตสาหกรรมที่พึ่งพาพลังงานเช่นน้ำมันถ่านหินและโลหะที่มีเหล็กเป็นองค์ประกอบหลักมีส่วนอย่างมากในการฉุดดัชนี PMI ในเดือนกรกฎาคมลงครับ ทั้งนี้เศรษฐกิจของจีนแทบไม่ขยายตัวเลยในไตรมาสที่ 2 ของปีท่ามกลางมาตรการล็อกดาวน์ที่มีการประกาศบังคับใช้หลายจุดทั่วประเทศและสัญญาณของผู้นำประเทศที่ยืนยันว่าการดำเนินนโยบาย โควิดเป็นศูนย์ยังคงเป็นแผนงานที่มีความสำคัญในลำดับต้นๆนะครับ มาส่งท้ายกันวันนี้ครับเกี่ยวกับรายงานที่เป็นเรื่องของผลกระทบจากภาวะโลกร้อนเนื่องจากการต่อสู้ในการแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยการพุ่งเป้าไปที่ผู้ก่อปัญหาเองเริ่มมีหนทางที่จะขยายวงมากขึ้นครับหลังจากการศึกษาล่าสุดนำเสนอความน่าจะเป็นในการคิดคำนวณว่าประเทศที่ก่อมลพิษอันเป็นที่มาของปัญหาสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงนั้นสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศอื่นมากเพียงใดคุณธัญพรสุนทรวงศ์มีรายละเอียดเรื่องนี้จากรอยเตอร์มานำเสนอส่งท้ายครับ
ทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยดาร์ตมัธในสหรัฐเพิ่งเปิดตัวผลการศึกษาล่าสุดซึ่งระบุว่าเป็นตัวที่จะมาช่วยพลิกเกมในการต่อสู้ทางคดีเกี่ยวกับสภาพอากาศ โดยนำเสนอพื้นฐานการคำนวณทางวิทยาศาสตร์ที่ช่วยสรุปได้ว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนของประเทศใดประเทศหนึ่ง ส่งผลทำลายเศรษฐกิจของอีกประเทศหนึ่งมากน้อยเพียงใดนะคะ การศึกษาวิจัยดังกล่าวพบว่ากลุ่มผู้ก่อมลพิษหนักกลุ่มเล็กๆ ได้สร้างความสูญเสียทางเศรษฐกิจเป็นมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์ด้วยการปล่อยมลพิษจนทำให้โลกของเราร้อนขึ้น โดยกลุ่มประเทศที่อยู่ทางซีกโลกใต้ซึ่งมีสภาพภูมิอากาศที่อบอุ่นกว่า และมีสภาพเศรษฐกิจที่ยากจนกว่าส่วนอื่นๆของโลก คือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้มากที่สุดค่ะ สหรัฐและจีนในฐานะประเทศผู้ส่งออกชั้นนำ2รายของโลก ต่างเป็นผู้ก่อให้เกิดการสูญเสียรายได้ทั่วโลกรายละกว่า 1.8 ล้านล้านดอลลาร์ ระหว่างปีค.ศ. 1990 ถึง 2014 ขณะที่รัสเซีย อินเดีย และบราซิล ก่อให้เกิดการสูญเสียในเรื่องนี้ประเทศละมากกว่า 5 แสนล้านดอลลาร์ ในช่วงระยะเวลาเดียวกัน ในการศึกษานี้มีการวิเคราะห์ที่ช่วยแสดงรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อแสดงให้เห็นถึงความเสียหาย อันเกิดจากผู้ปล่อยมลพิษเพียงรายเดียวต่อเศรษฐกิจของประเทศอื่นๆ ในกลุ่มตัวอย่าง 143 ประเทศที่มีข้อมูลในเรื่องนี้ด้วยนะคะ จัสติน แมนคิน นักวิจัยอาวุโสในการศึกษานี้กล่าวว่า งานวิจัยชิ้นนี้แสดงให้เห็นถึงการประเมินที่มีความสำคัญอันชอบด้วยกฎหมาย ในเรื่องของความเสียหายทางด้านการเงินที่แต่ละประเทศได้รับ อันเนื่องมาจากกิจกรรมต่างๆ ที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของประเทศอื่นๆ การวิเคราะห์ที่ว่านี้ใช้การสุ่มตัวอย่างค่าทั้งหมด 2 ล้านตัว ที่น่าจะเกิดขึ้นจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างประเทศหนึ่งและอีกประเทศหนึ่ง แล้วใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์คิดคำนวณค่าทั้งหมด 11 ล้านล้านตัว เพื่อหาและคิดคำนวณค่าความไม่แน่นอนตามเหตุและผลออกมาค่ะ ทั้งนี้อุณหภูมิที่อุ่นขึ้นอาจก่อให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจสำหรับประเทศใดประเทศหนึ่งได้หลายทาง เช่นผลผลิตทางการเกษตรที่ลดลง หรือประสิทธิภาพของแรงงานที่ลดลง เนื่องมาจากภาวะความเครียดจากอากาศที่ร้อนอบอ้าว แต่ในทางกลับกันสำหรับบางประเทศที่มีอากาศเย็นที่อยู่ทางซีกโลกเหนือ อากาศที่อุ่นขึ้นอาจช่วยเพิ่มผลผลิตของพืชผลได้นะคะ ข้อมูลการวิเคราะห์ระบุด้วยว่าการปล่อยมลพิษในอาณาเขตของสหรัฐทำให้เม็กซิโกต้องสูญเสียผลผลิตมวลรวมภายในประเทศ หรือ GDP ถึง 79,500 ล้านดอลลาร์ในระหว่างปี 1990 ถึง 2014 แต่ผลกระทบที่มีต่อแคนาดานั้นคือการเพิ่มขึ้นของ GDP ถึง 247,200 ล้านดอลลาร์ โดยตัวเลขทั้งหมดนี้ใช้การคิดคำนวณจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่ปรับด้วยอัตราเงินเฟ้อแล้วในปี 2010 ในความเป็นจริงนั้นตลอดช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมาจำนวนคดีความที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศได้เพิ่มขึ้นจากที่มีอยู่เพียงเล็กน้อยเป็นมากกว่า 1,000 คดี แต่คดีส่วนใหญ่นั้นพุ่งเป้าไปที่อุตสาหกรรมน้ำมันและบริษัทต่างๆ มากกว่าที่จะตรึงความรับผิดชอบในเรื่องนี้ไปที่ชาติใดชาติหนึ่งค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณครับคุณธัญพรและทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันครับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลลาไปก่อนสวัสดีครับ
Voice of America, Washington.
สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณธัญพรคุณดีโทษทีครับ
ดีเลยค่ะ คุณธัญพรมันได้มาช่วยคุย
<laughs> ครับ
ในเช้าวันนี้ เพราะโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็เรื่องราวต่างๆ มีเข้ามามากมาย ฝีดาษวานรหรือฝีดาษลิง monkeypox เนี่ย
ครับ
ที่นิวยอร์กมีคนป่วยเยอะเลยเหรอคะ
ก็ตามรายงานเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีความเสี่ยงว่ามีผู้ติดเนี่ยเขาบอกว่ามีความเสี่ยงนะ150,000 คนนะฮะโดยเฉลี่ยคือเป็นตัวเลขแบบประเมินซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะครับจากเมื่อก่อนเราเห็นตัวเลขแต่ละประเทศจะพบแบบเป็นหลักสิบหลักร้อยนะฮะอันนี้เป็นหลักแสนแล้วที่เสี่ยงเพราะนั้นก็เลยต้องประกาศเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินโดยเฉพาะในเมืองนคร นิวยอร์กซิตี้นะเพราะว่าในรัฐเองก็ประกาศแล้วแต่นี่เมืองก็ประกาศซ้ำไปอีกครับ
อืมค่ะ ในขณะที่ผู้นำก็ติดโควิดรอบสองนะ
ใช่ฮะ
ประธานาธิบดีนี่ฉีดวัคซีนกี่เข็มแล้วนะคะ คุณนพรัตน์
ทั้งที่คือจริงๆก็คือ4เข็มนะครับก็คือ2เข็มในช่วงของ2เข็มต้นนะฮะแล้วก็ booster อีก2เข็ม แล้วก็ติดอีกด้วย นี่ก็คือจริงนี่ถ้านับจริงๆแล้วก็นี่ถือว่าเหมือนเข็มที่6นะฮะ
อ๋อ
<laughs> ถ้าเกิดรอบนี้ผ่านไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็ใช้แพ็
ค่ะเป็นวัคซีนธรรมชาติ
กโลวิดในการกินด้วยก็ยังมีโอกาสติดได้อยู่ดีครับ
อืมค่ะ booster ในสหรัฐนี่รับกันไปกี่เข็มแล้วคะโดยเฉลี่ย
Booster เนี่ยถือว่าน้อยมากครับ เพราะว่าลำพังแค่เข็มที่เป็นเข็มหลักเลยก็ยังไม่ค่อยมีคนจะไปรับครบเท่าไหร่นะฮะ สถิติคือยังไม่ถึง 50% ของการรับ
ค่ะ
booster เท่าที่ดูของ CDC อยู่นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็จะมีครับ
ค่ะโดยทั่วไปนี่ แรก เข็มแรก booster เข็มแรกนี่รับกันบ้างแล้วถูกไหมคะเริ่มรับแล้วถูกไหมคะ
รับไปแล้วฮะ คือตามสถิติของ CDC เนี่ยเขาบอก total เนี่ยมีผู้มารับแค่ 48.3% นะฮะ เข็ม 2 นี่ 30.9% เองครับ
ค่ะ อันนี้เฉพาะเข็มกระตุ้นถูกไหมคะ
ใช่ฮะ คือถ้าเอาเข็ม 2 เข็มแรกที่เขานับว่าเป็น 2 เข็มแรกเนี่ย 67% ยังไม่ถึง 70% เลย แต่พอเอาแค่ booster เข็ม 1 ก็คือ 48% เข็ม 2 แค่ 30.9% เองครับ
อืมค่ะ
ซึ่งคงเป็นเรื่องที่ธรรมดาครับ
ในช่วงแรกๆใช่ใช่ในช่วงแรกๆเนี่ยที่เข็มหลักนะสองเข็มแรกเนี่ยกระตุ้นกันพอสมควรทีเดียวมีรางวัลมีแรงจูงใจมีกิจกรรม
ครับ ใช่ฮะ
หลายรัฐ เข็มกระตุ้นนี่เขากระตุ้นด้วยไหมคะหมายถึงมีกิจกรรมกระตุ้นดึงดูดบ้าง
ไม่ฮะเขาแค่พูดเรียกร้องเชิญชวน แล้วก็บางคนก็จะพูดว่าคำว่า fully vaccinated หรือได้รับการฉีดครบแล้วเนี่ยต้องนับ เข็มกระตุ้นภูมิด้วยนะ แต่คือมันเป็นคำเชิญชวนซะมากกว่าครับ เพราะว่าเท่าที่ฟังไม่ว่าจะคนในประเทศนี้หรือแม้ที่เมืองไทยที่บางคนก็มองว่า 2 เข็มพอแล้วก็มีความกังวลความกลัวกับผลกระทบอยู่นะครับทำให้คนลังเลที่จะไปรับ แล้วก็สถานการณ์มันเหมือนพาไปฮะคนแถวนี้ก็เริ่มแบบมาใช้ชีวิตเหมือนเกือบปกติแล้วก็เลยตามเลยติดก็ติดติดก็ไม่ป่วยหนักอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับเขาเลยไม่ค่อยกลัวกันแล้วก็ไม่อยากไปรับด้วยฮะ
อืมค่ะแต่ของเมืองไทยเนี่ยพูดถึงเข็ม3 4 5 6กันแล้วเนี่ยนะคะ
อืมฮะ
ไปค่อนข้างเยอะแล้ว
แต่ผมว่าประชาชนที่ลังเลก็ยังมีอยู่นะครับผมว่าที่บ้านผมยังเป็นอยู่เลย
แต่ของ ค่ะ ค่ะ
<chuckles>
อ๋อเหรอคะ
ฮะ
บ้านหมายถึงบ้านที่เมืองไทยถูกไหมคะ
ที่เมืองไทยอะครับก็ยังมีผู้ใหญ่ในบ้านบางคนขอ2เข็มแรกพอไม่ขอ3-4บางคนก็รับคนที่เด็กกว่าเขารับไปถึง3แล้วฮะ4แล้วฮะแต่คนที่อายุมากจะไม่ค่อยกล้ากลัวอยู่ครับ
อ๋อ ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ เป็นข้อมูลนะคะของและเป็นสิทธิส่วนบุคคลข้อมูลส่วนบุคคลด้วยและการตัดสินใจของแต่ละคน
ครับ อาใช่ครับ ครับ
เอาละค่ะขอบคุณข่าวดีๆจาก VOA นำโดยคุณนพรัตน์และทีมงานนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ดิฉันจะกลับมาที่ยาสาร ชนิด บท ของผู้ที่ได้รับการ